สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับพาโตออโต้ไข่ค่ะนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะพาจะมารีวิวลูกค้าที่น่ารักอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้มาทำการซื้อรถกับเราและรับรถกับเราวันนี้เป็นวันดีด้วยวันพฤหัสบดีนะคะ ก่อนอื่นพาขออนุญาตให้ลูกค้าแนะนำชื่อเล่นนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าชื่อเล่นชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อสิค่ะ
คุณสีเนาะน้องสีเนาะคุณสีดีกว่า คุณสีพาสอบถามนิดนึงนะคะว่า รู้จักกับศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราจากช่องทางไหนคะ
พอดีขับรถผ่านแล้วก็พอดีเห็นว่ามันบรรยากาศดีก็เลยลองเข้ามาดูอะค่ะ
จ้ะ แล้วเป็นไงบ้าง มีตรงไหนต้องปรับปรุงแก้ไขหรือเปล่าคะ พูดได้นะคะว่าตรงไหนที่เราควรปรับปรุงแก้ไขที่โชว์รูมของเราตรงนี้มีไหมคะ
ไม่มีนะคะ
ไม่มีเลยเหรอ
<laughs> เพราะ
<laughs> แล้วการบริการล่ะคะ
การบริการดีค่ะต้อนรับดีแล้วก็การพูดคุยเป็นกันเองค่ะ
ถ้ามีพี่น้องญาติหรือว่าเพื่อนฝูงจะแนะนำมาซื้อรถกับโตออโต้คาร์ของเราไหมคะ
อันนี้แน่นอนค่ะถ้าเกิดว่ามีลูกค้า สนใจรับรถก็เดี๋ยวจะแนะนำให้นะคะ
สัญญาแล้วนะคะ ขอบคุณแล้วนะคะสุดท้ายค่ะพามีแบบประเมินนะคะว่าโตออโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาของคุณสีหรือไม่นะคะ
ค่ะ
โดยที่พาจะนับ1ถึง3นะคะ ถ้าโตออโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาของคุณสีให้ยกนิ้วแล้วบอกว่าโตออโต้คาร์สุดยอด แต่ถ้ายังไม่ผ่านในสายตาคุณสียืนสวยๆข้างๆพาได้เลยนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าโตออโต้คาร์จะเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาของลูกค้าหรือไม่ นับ1ค่ะ นับ2ค่ะ นับ3ค่ะ
โตโต้ค่ะสุดยอดค่ะ
แบบว่าลูกค้าตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ ขอบพระคุณคุณสีมากค่ะพาขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โตออโต้คาร์อวยพรให้คุณสีและครอบครัวที่มารับรถกับเราวันนี้ ขับขี่ปลอดภัยแคล้วคลาด เงินทองไหลมาเทมา เฮงเฮงปังปังตลอดปีและตลอดไปขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ